ดูกันที่คำถามต่อไปกันดีกว่านะคะ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องสุพรรษานะคะกำแก้วน้องบอกว่าพี่แป้งคิดว่าจะซื้อของเล่นให้น้องอีกไหมคะ ก็นี่ไงคะ นี่ก็ซื้อมาแล้วเป็นการรีวิวของเล่นไปในตัว และไม่ได้มีแค่โซฟานี้เท่านั้นนะ เพราะว่ายังมีหลังพี่ป๊อปอีกหนึ่งชิ้น
ไป
ไม่ ฝุ่นควันและ PM 2.5 ถ้าไม่ปกปิดมัน ดูดิ Dove สูตรใหม่ Detox Nourishment ไม่ใช่ข้างล่าง
อ๋อ อันนี้เหรอ
ใช่แล้วยังมีอีกหนึ่งชิ้นโอ้ยตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นเหมือนของตัวเองเลยอะคำถามต่อไปนะคะ จากน้องยูโรรอเรือนะคะ เขาถามว่าน้องสองตัวเนี่ยเคยกวนพี่ทำงานไหมคำถามนี้พี่แป้งต้องให้พี่ป๊อปตอบแล้วล่ะ
ขยับหน่อยขยับหน่อยลูก
ขยับไป
นนท์เบื่อแล้วเหรอลูก
ไม่หยบนาซาจะนอนตรงนี้ นี่มันคือที่ของนาซาเอาเมาส์ออกไปเลยนะมนุษย์
ที่เราเมาส์กันใหม่ โอ้ยอยากจะบอกว่าบางทีไม่มีสมาธิเลยหงุดหงิดมาก คือเวลาพี่ทำงานเนี่ย พี่ก็จะทำงานอยู่ตรงโต๊ะใช่ไหมแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะมีกระจก ระหว่างกระจกเนี่ยแมวสองตัวเนี่ยก็จะชอบกระโดดไปกระโดดมา มันคือทางผ่านระหว่างห้องพี่กับห้องแป้ง เวลามันจะไปไหนมันก็ต้องผ่านพี่ตลอด นาซากับซิมบ้าเนี่ยจะมาขอเหยียบตรงขา เพื่อที่จะไต่ขึ้นไป อย่างซิมบ้าเนี่ยกระโดดขึ้นไปได้เลย ส่วนนาซานี่ต้องมาแตะแตะ
เฮ้ย แต่ยังมีอีกอันนึงที่นาซาแอบไปนั่งตรงเก้าอี้เธอ.